รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับแบบพกพานะครับเป็นยี่ห้อ Toshiba พกพาวินเทจนะเป็นรุ่นวินเทจนะครับตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล อาร์ เอ็ม สองศูนย์หนึ่ง เอฟ นะครับ Made in Japan นะฮะตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบเต็มระบบนะฮะนะครับตัวนี้ใช้ไฟไม่ได้นะครับปลั๊กไฟผมถอดออกแล้วนะฮะตัวนี้ใช้ถ่านสามก้อนนะฮะถ่านเบอร์ C นะครับสามก้อนนะฮะซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับถ่านเบอร์ C นะเบอร์กลางนะครับไม่ได้เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่สุดคือเบอร์ D นะที่ถ่านไฟฉายตัวนี้ Made in Japan นะครับ Made in Japan นะฮะหูฟังแล้วก็ไมค์ เอ็ม พี เอ็กซ์ out ตรงนี้นะหูฟังอยู่ฝั่งนี้หูฟังเสียบออกสองหูเลยนะอ๋อไม่ใช่สอง สอง สองรูไม่ใช่สองหูเป็นโมโนนะฮะตัวนี้เสียงเสียงถ้าเสียบหูฟังจะออกรูเดียวแจ้งตำหนิก็มีรอยร้าวแค่ตรงนี้นะครับตัวนี้มาพร้อมสายหนังแท้นะฮะสายหนังแท้ของ Toshiba แล้วก็มาพร้อมซองหนังแท้ของ Toshiba เช่นกันนะครับซองหนังแท้ของเขาเลยซองหนังก็สกรีน Japan ตรงนี้ขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับตัวนี้สกรีน Japan แล้วโลโก้ตรงนี้น่าจะลบออกไปแหละแต่เป็นซองทรงรุ่นตรงรุ่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับวิทยุเนี่ยจะเริ่มต้นจาก on นะกด on ตรงนี้นะครับฟังก์ชันอยู่ตรงนี้แจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ่มโทนตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มีนะฮะไม่มีตัวครอบนะฮะซึ่งก็ไม่มีผลเพราะเรากดไว้ high อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น volume นะครับเดี๋ยวผมจะ test เอ เอ็ม ก่อนเลื่อนมาขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม นะครับไฟทุกอย่างก็ติดนะครับสถานะ วี ยู สถานะแบตตรงนี้ก็ติดนะครับเดี๋ยวปิดเปิดสวิงได้ปกตินะครับ
รอซื้อคู่ ยู เอ็น
เนี่ยเวลาเจอคลื่นจะสวิงเลย
จอย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ เอ เอ็มนะครับ
ค่าส่ง
เอ เอ็ม นี่หน้าปัดถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับแต่ เอฟ เอ็ม นี่หน้าปัดถึง เก้าสิบ แต่รับได้จริงๆได้ถึง หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู
อนุญาตฝากไว้สามประเด็นนะครับ
อันนี้ เอ เอ็มนะครับ
ประเด็นแรกเรื่องของ
เอ เอ็ม นี่รับได้ทุกคลื่น
ไขมันนิดหน่อย
รับง่ายเอ
ไขมันนิดหน่อยนะ
เอ็ม
แล้วแล้วอาการของเบาหวานก่อนกินว่านปลาไหลเผือกกับกาแฟเถาวัลย์เปรียงเนี่ยพ่อมีอาการเป็นยังไงอะก่อนกินอะ
อันนี้ไฟนะครับ ไฟกดตรงนี้ เนี่ยอันนี้ไฟหน้าปัด นะครับ
ก่อนกิน
อันนี้จะมี local ก็คือเสียงจะเบาถ้าอยากให้เสียงดังเพิ่มก็ ดี เอ็กซ์
กาแฟ
นะ
เพื่ออะไรเนี่ยไปกดเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
นะครับ ต่อไป เอฟ เอ็ม
เหลือเหลือเก้าเบาหวาน
มี เอส ดับเบิลยู ด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ เอฟ เอ็ม ต้องดึงเสาขึ้นหน่อยเพราะว่ารับคลื่นยากกว่า เอ เอ็ม เสาดึงขึ้นได้สุดนะครับได้สุดเลย
มาได้มา ที่สุดแล้วองค์ประชุมก็ไม่ครบ
ที่ที่รอที่เรารอกันอยู่แบบท่านประหลัดว่าจะยังไงสุดท้ายไม่ครบ
รับได้ถึงหนึ่งร้อยห้าเมกะเฮิรตซ์ นะสุดๆแล้วก็คือหนึ่งร้อยห้าเมกะเฮิรตซ์
เมื่อวานประชุมประชุมกันตั้งแต่ตอนบ่ายสองบ่ายสาม
หนึ่งร้อยจุดห้า นะฮะ มาเดี๋ยวผมให้ฟังจากเครื่องต้นฉบับ
ก็ใช่ไงกำลังจะบอกว่าเอ๊ะเห็นคุณบัญชาบอกตอนติดต่อไปเนี่ยสี่สี่โมงครึ่ง
อันนี้หนึ่งร้อยจุดห้าเมกะเฮิรตซ์จากดิจิตอลนะครับ
สี่โมงสี่โมงกว่า
นะฮะ
เออก็ยังไม่เรียบร้อยจนหกโมงเย็นก็ไม่จบ
ส่วนของตัวนี้
ใช่
ไม่จบนี่คือได้ประชุมแต่ว่า
นะฮะอันเดียวกัน
ไม่ได้ข้อสรุป
นะฮะ
องค์ประชุมไม่ครบ
เทสให้ดูว่าถึงหนึ่งร้อยจุดห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ
อ้าวเหรอแต่คุยกันไปเรื่อย
แต่ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยบอกว่า
ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยบอกว่าจะนัดกันอีกทีก็คือยี่สิบสี่กันยายน
อ่าหนึ่งร้อยจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ นะปิดตรงนี้ก่อนนะครับ
แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่ายี่สิบสี่คือวันอังคารนี้องค์ประชุมจะครบหรือเปล่า
หน้าปัดถึงเก้าสิบแต่ว่ารับได้จริงถึงหนึ่งร้อยจุดห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ ขึ้นแล้วแต่บางพื้นที่นะ
หลังนี้ก็คือบางจากสามารถสร้างผลกำไรควบคู่กันสองด้านประกอบด้วยด้านที่หนึ่งกำไรในผลประกอบการเพิ่มมูลค่าได้นะคะด้านที่สองเป็นกำไรด้านสังคมหรือคุณค่า
นะครับประมาณนี้นะครับปิดเครื่องก็กดสวิตช์ออฟตรงนี้นะครับ รูดคือรูดเสาลงนะครับ ตัวล็อกเสาไม่มีนะตัวนี้นะครับ สายสะพายมีตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นเลยได้เดี๋ยวผมจะใส่ซองให้ดูนะครับ ลักษณะซองจะใส่อย่างนี้นะฮะ ซองจะเป็นตรงรุ่นเลยนะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ติดกระดุมด้านหลัง นะจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เป็นซองตรงรุ่นเลยนะครับเป็นซองหนังตรงรุ่นนะครับ นะฮะ ถ้าใส่เสร็จก็จะสวยประมาณนี้นะครับ เป็นแนววินเทจนะครับรับคลื่น เอฟ เอ็ม ได้ถึง หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ นะฮะหน้าปัดถึง เก้าสิบ แต่รับจริงได้ถึง หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ เทสให้เรียบร้อย เครื่องสภาพสวยนะครับมีซองต่างตรงรุ่นนะครับโอเคครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ